โอ้โหพี่น้องนะลูกนกเอี้ยงนะ นี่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 เราเจอเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะนั้น อย่าจับไปเลี้ยงนะฮะเพราะนกเอี้ยงแบบนี้เนี่ย พอถึงเวลาเขาก็จะสามารถบินเองนะเนี่ยก็จะหากินแบบนี้แหละถ้าช่วงบินไม่ได้นะ เนี่ยรอแม่มารับนะ แม่เขาก็จะมาดูแลนะ เนี่ยเนี่ยเขาก็จะ เนี่ย หลายคนก็กลัวว่าเออเขาจะ โดนนู่นโดนนี่นะโดนอะไรเอาไปกิน แต่เปล่าหรอก มันเป็นวิถีชีวิตของนกเอี้ยงฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยฮะ เขาจะหา ทางเดินนะดูหางก็ยังกุดๆอยู่เลยนะ ก็จะหากินแบบเนี้ย นะอยู่ตามป่าหญ้าป่าอะไรมั่งนะ เอาชีวิตรอดได้ พอพวกนี้มาตั้งแต่ปีกยัง ไอ้ขนแทบยัง มีนิดเดียวฮะเนี่ย จนสามารถที่จะ ออกปีกออกขนออกอะไรเหมือนตัวแม่เลย ก็จะหากินพวกตั๊กแตนตาม เนี่ย ตามป่าตามอะไรเนี่ยอย่างนี้แหละนะ คือหลายคนก็เห็นแล้วสงสารเอาไปเลี้ยงอย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงแล้วก็ตายอย่างเงี้ย นะแต่ว่าเนี่ยชีวิตของเขา นะก็ใช้ชีวิตแบบนี้ เราก็ต้องเข้าใจนะนี่แหละชีวิตลูกของนกเอี้ยงนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะน้าเล็กก็เคยเห็นมาหลายตัวแล้วนะ ก็หลายรังหลายหลาย ชีวิตว่างั้นเถอะแล้วเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดได้นะ เนี่ย ไปเรื่อยๆแบบนั้นแหละนะฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ